หนึ่งจุดอ่อนของผู้ชาย ถ้าเกิดคุณรู้จะทำให้ผู้ชายวิ่งหาคุณและหนึ่งจุดอ่อนนั้นก็คือ ธรรมชาติของผู้ชาย ธรรมชาติของผู้ชายก็คือการอยากพิชิต อยากชนะ ไม่ว่าจะเล่นอะไรก็ตามนะครับ โอ้ฟุตบอลบาสเกตบอล ปิงปอง เทนนิส วอลเลย์บอล ดำน้ำดูปะการัง เรือดำน้ำอ่ะ แล้วแต่คุณ อะไรก็ตามที่ผู้ชายเล่น หรือใช้ในชีวิตจริง ๆ ก็ตาม ธรรมชาติของเขาอ่ะ เขาอยากจะชนะ อยากจะพิชิต เหมือนเกมอ่ะ โอ้จะต้องพิชิตให้ได้เลย เกมนั้นนะครับ โอ้โห ได้เงินได้ของครบทุกอย่างแล้ว ก็เบื่อ เมื่อคุณรู้ว่า อ๋อ จุดอ่อนผู้ชายคือ ธรรมชาติของเขา มักจะอยากพิชิตอะไรสักอย่างหนึ่ง และเมื่อพิชิตได้แล้ว นานไปเขาก็จะเบื่อ เขาก็อยากไปพิชิตสิ่งใหม่ เพราะฉะนั้นนะครับ กลับมาที่ตัวคุณเอง คุณก็ทำตัวให้เขาอยากจะเข้าหาคุณ เขาอยากจะพิชิตใจคุณ เขาอยากจะเอาชนะคุณ เขาอยากจะจีบคุณให้ได้เร็วๆเร็วๆ คุณก็ทำเหมือนคุณทอดสะพาน ให้เขาเดินเข้ามานิดนึง แล้วคุณก็ดึงสะพานกลับ อย่าให้อะไรง่ายๆ จนเกินไปนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาให้เขาตั้งใจให้เขาพยายาม เขาก็จะเดินหน้าหาคุณตลอดตลอดตลอด แต่ไม่ใช่บอกว่าเออ ไม่ใช่แบบดึงสะพานหายไปเลย เดือนสองเดือนอันนี้ก็เกินไปนะครับ เคยเห็นใช่ไหมครับ ผู้หญิงที่แบบเออดูหยิ่งหยิ่งนิดๆเป็นตัวเองสูงๆอ่ะ ทำไมผู้ชายอยากจะจีบจังเลย อยากจะเอาชนะจังเลย นั่นแหละครับ เป็นสิ่งหนึ่งนะที่เป็นธรรมชาติของผู้ชาย ถ้าเกิดคุณรู้แล้วเหยียบไว้นะครับ แล้วนำไปใช้ซะ